ค่ะนี่เราสะพานมอญยามค่ำคืนนะคะ หัวค่ำนิดนึง เราจะเห็นผู้คนเดินผ่านมานะคะ จุดนี้คือจุด สะพานมอญสะพานไม้ ซึ่งช่วงอันนี้คือช่วงที่หัวค่ำค่ะ หัวค่ำยามเย็นอยู่เลยนะ เราก็จะมาเห็นกันผู้คนก็เห็นแสงไฟของสะพานมอญแล้วก็เห็นผู้คนซึ่งบางตากว่าช่วงปีใหม่มากนักนะคะ เราก็จะมาดู แม่น้ำยามค่ำคืน เห็นแสงไฟนะ นี่เรายังไม่ได้เข้าที่พักเลย เราเที่ยวเรามาถึงเมื่อเย็นแล้วเราก็มาเที่ยวกัน จุดนี้ให้เรามาดู เขา ตรงนี้ นี่นะคะ <laughs> นู่นเลยเห็นไฟไหมคะ ก็เป็น หมู่บ้านชาวมอญค่ะ หมู่บ้านชาวมอญ แล้วก็จุดนี้ก็เป็น มีแสงไฟตรงนี้ ก็คือ หมู่บ้านชาวมอญเช่นกันนะคะ ข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านชาวมอญที่เป็นบ้านสาน เป็นรูปสานนะคะ สานคล้ายๆกับพวกเสื่อใช้ ตอกหรือตอกทำนะคะ เป็นบ้านตรงจุดนี้ค่ะ กลางวันเราได้เห็นนี่สวยมากตรงนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นพวกเขาเรียกว่าบ้านมอญเขาจะเขียนไว้เลยว่าบ้านมอญข้างล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นชัดๆจุดนี้ค่ะ บ้านมอญนะคะ นี่เราเห็นยามค่ำคืนเท่านั้น โอเค ให้มาดูไงกลางคืนแล้วก่อน นี่กำลังเดินไปหาคุณประจักษ์เขาเดินไปนู่นแล้วสุดนู่นเลยค่ะ ไหมคะคุณประจักษ์ไปนู่นเลย เราเพิ่งมาถึงเท่านี้นะคะ